ในตอนที่ผมกำลังหาข้อมูลทำคลิปการตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์ของนาซีเยอรมันอยู่นั้น ผมก็ได้ไปสะดุดอยู่ที่ข้อมูลของ The Da Vinci Code ผมเลยกลับไปดูหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง และผมก็ได้ไปรื้อหาหนังสือตัวตูนพิเศษอันเก่าขึ้นมา เพราะผมจำได้ว่าผมเคยอ่านเรื่องของแมรี่แม็กดาลีนด้วย ซึ่งตอนเด็กๆที่ผมดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรก ผมสงสัยมากว่าแมรี่แม็กดาลีนนั้นเป็นใคร เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักชีวิตภาคสมบูรณ์ของแมรี่แม็กดาลีนกันนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ผมนำมาจากนิตยสารรายเดือนตัวตูนพิเศษปีที่ 32 ฉบับที่ 378 ประจำเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2549 เขียนขึ้นโดยไอแซค อาซีระ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากเสริมหรือเพิ่มเติมข้อมูลก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ แมรี่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับพระเยซู ณ หมู่บ้านแมคดาลา ใกล้กับทะเลกาลิลี และอยู่ภายในจังหวัดจูเดีย ซึ่งขึ้นกับอาณาจักรโรมัน ปัจจุบันไม่มีหลักฐานอันใดของหมู่บ้านนี้หลงเหลืออยู่แล้ว แต่ในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางการค้าปลาของชาวยิว และชีวิตของแมรี่ก็คงผูกพันอยู่กับการประมงและธรรมเนียมประเพณีอันเคร่งครัดของยิว โรมันปกครองแบบกดขี่ข่มเหง รีดภาษีจากยิวหนักหน่วง และนับถือบูชาเทพเจ้าต่างศาสนาของยิว ผู้ใดที่แข็งขืนต่อต้านจะถูกโรมันลงทัณฑ์ด้วยการตรึงกางเขน แต่ยิวทั้งหลายก็ยังคงยึดมั่นในพระเจ้าของตน โดยความหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าพระเจ้าจะส่งผู้ปลดปล่อยหรือเมสสิยามาสู่พวกเขา ในบทของยิวจะมีการพูดถึงผู้มาปลดปล่อยนี้อยู่ตลอดเวลา บางคนเชื่อว่าเขาผู้นั้นเป็นยอดขุนพล ซึ่งจะนำยิวต่อสู้ศึกจนเป็นอิสระ บางคนคิดว่าจะได้พบผู้ปลดปล่อย ถ้าพวกเขาฟันฝ่าออกไปในทะเลทราย หรือบำเพ็ญเพียรอดอาหารกับสวดภาวนา หลักฐานที่มีอยู่ระบุว่าแมรี่ในวัยเด็กมีชีวิตที่สุขสบายกับครอบครัวที่มีฐานะ เธอไม่ต้องทำงานหนักเยี่ยงเด็กยิวทั่วไป และด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่มาของคำร่ำลือว่าเธอนั้นเป็นโสเภณี เมื่อแมรี่ย่างเข้าวัยสาวและสวย นักโบราณคดีตีความหมายของคำโสเภณีในครั้งนั้นว่า อาจไม่ใช่เป็นหญิงที่ค้าขายร่างกาย แต่เป็นคำที่ใช้บอกถึงสตรีที่ประพฤติตนเป็นคนร้อนรักหรือมีความสัมพันธ์กับชายอย่างผิดศีลธรรม ทั้งนี้เพราะฐานะที่ร่ำรวยของแมรี่ทำให้เธอมีเวลาว่างเหลือเฟือ ประกอบกับความสวย เธอจึงมีรักกับหนุ่มๆหลายคนจนถึงกับได้สมญาว่านางบาป แต่ไม่มีประโยคใดในไบเบิลที่ระบุว่าแมรี่นั้นเป็นโสเภณี นอกจากนี้แมรี่ยังเป็นชื่อธรรมดาสามัญอย่างยิ่งในครั้งนั้นกว่า 50% ของผู้หญิงปาเลสไตน์ใช้ชื่อว่าแมรี่หรือซาโลเม และแมรี่หลายคนก็มีประวัติด้านชู้สาวจึงทำให้นักโบราณคดีสับสนว่าแมรี่โสเภณีนั้นอาจเป็นคนละคนกับแมรี่แม็กดาลีนก็เป็นได้ เช่นคริสตประวัติฉบับลุกกล่าวว่า ในขณะที่จีซัสกำลังเสวยมื้อเย็นอยู่ที่บ้านของไซมอนส์แห่งฟาริซีโสเภณีนางหนึ่งก็ได้ถลาเข้ามาในห้องและฟุบลงต่อหน้าจีซัสพลางร่ำไห้สะอึกสะอื้นน้ำตาของเธอหลั่งไหลออกมาชุ่มโชกจนเธอสามารถใช้มันชำระล้างบาตรของจีซัสได้แล้วเธอก็ซับให้แห้งด้วยผมอันยาวสลวยของเธอจีซัสประทานอภัยให้แก่หญิงนิรนามต่อบาปเคราะห์ที่ได้กระทำไปเดิมคริสตศาสนจักรประกาศว่านางบาปผู้นี้ก็คือแมรี่แม็กดาลีนอยู่นานหลายร้อยปีหากแต่ในค.ศ. 1969 วาติกันได้แก้ไขอย่างเป็นทางการว่าเป็นความผิดพลาดในการกล่าวว่าแมรี่เป็นโสเภณีหรือเป็นนางบาปในเรื่องของลุก นอกจากนี้ไบเบิลยังบอกว่าแมรี่เป็นสาวในหมู่บ้านประมงที่เผชิญกับเคราะห์กรรมจากการมีปีศาจ7ตนเข้าสิงซึ่งเป็นสิ่งปกติสำหรับสมัยโบราณเมื่อผู้ใดเจ็บป่วยก็มักกล่าวหาว่าเกิดจากการกระทำของภูตผีปีศาจแต่แท้จริงแมรี่อาจเป็นโรคลมชักหรือโรคจิตโรคประสาทที่กำเริบเป็นครั้งคราวและจากการพาตนไปให้จีซัสรักษาทำให้ทั้งสองได้พบกันและชีวิตของแมรี่ก็แปรเปลี่ยนไปนับแต่นั้นนอกจากนี้การขับภูตผีปีศาจออกจากร่างก็ได้ทำให้เธอมีความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์เมื่อหายจากโรคร้ายแมรี่ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในจีซัสและติดตามไปในฐานะสานุศิษย์แม้ว่าทางการโรมันจะเพ่งเล็งการกระทำใดๆที่เป็นการซ่องสุมผู้คนแต่แมรี่ก็ไม่ได้หวาดหวั่นเธอเชื่อมั่นว่าจีซัสก็คือผู้มาโปรดโลกซึ่งพระเจ้าส่งมาช่วยยิว เธอละทิ้งบ้านที่เคยอาศัยมาแต่เกิดแล้วร่วมกับชายหญิงอื่นๆเฝ้าติดตามจีซัสทั้งๆที่พวกเขาไร้เงินตลอดจนเสื้อผ้าอาหารและที่พักแต่จีซัสบอกพวกเขาว่า อย่ามัวพะวงกับการคิดว่าเราจะกินอะไรเราจะดื่มอะไรเราจะสวมใส่อะไรแต่จงเชื่อมั่นในอาณาจักรของพระเจ้าและคำสอนของพระองค์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาสู่เจ้าเอง แมรี่นั้นมาจากตระกูลร่ำรวยเธอจึงขอเงินจากครอบครัวมาใช้จ่ายในการจาริกเผยแผ่คำสอนของจีซัสได้ เริ่มแรกนั้นพวกเขาพำนักอยู่ในกาลิลีจาริกไปตามโบสถ์ยิวประกาศว่าอาณาจักรแห่งพระเจ้าใกล้มาถึงแล้วส่วนจีซัสก็ทำการรักษาผู้เจ็บป่วยและแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้ปรากฏเห็นจำนวนผู้เข้าร่วมกลุ่มก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดกลุ่มผู้เลื่อมใสก็มากล้นโบสถ์จีซัสจึงต้องเผยแพร่คำสอนโดยออกไปใช้ลานกลางแจ้งมีแมรี่คอยปฏิบัติอยู่เคียงข้าง จีซัสสั่งให้สานุศิษย์ตระเวนไปช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมกับประกาศการมาของพระเจ้า พวกเขาเหล่านี้ต่อมาได้ชื่อว่าชนคริสเตียน แม้ว่าแมรี่จะอยู่ในระดับหัวหน้า แต่เธอก็ช่วยทำงานต่างๆ เช่นเดียวกับผู้หญิงอื่นได้แก่ การซักผ้า ทำความสะอาดที่พัก ทำอาหารและเสิร์ฟ ซึ่งการปฏิบัติที่โต๊ะอาหารนั้นถือเป็นกิจสำคัญ เพราะการร่วมโต๊ะและกินอาหารร่วมกันเป็นสัญลักษณ์แห่งอาณาจักรพระเจ้า จากคริสต์ประวัติโดยฟิลิป สามคนผู้เดินเคียงข้างจีซัสอยู่เสมอก็คือพระแม่มารี น้องสาวของเธอ และแมรี่แม็กดาลีน จากเอกสารโบราณที่พบในอียิปต์ แมรี่กับจีซัสมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก หลายคราที่จีซัสอยู่กับเธอตามลำพัง และสั่งสอนเป็นพิเศษ ซึ่งมีแต่เธอเท่านั้นที่หยั่งถึงได้ ความสนิทสนมนี้ก่อความไม่เข้าใจให้สานุศิษย์อื่น คริสต์ประวัติโดยฟิลิประบุว่า พวกเขากล่าวแก่จีซัส ทำไมพระองค์จึงรักเธอมากกว่าพวกเราทุกคน พระบุตรตอบว่า ทำไมเราจะไม่รักพวกท่านเท่ากับเธอ แต่พระองค์ก็รักแมรี่มากกว่าสาวกอื่น และมักจุมพิตปากของเธอบ่อยครั้ง ซึ่งที่แท้นั้นในคริสต์ประวัติของฟิลิปไม่ได้ระบุโดยตรง แต่จะเว้นไว้ว่า และมักจุมพิตจุดๆๆของเธอ แต่ผู้ค้นคว้าส่วนใหญ่มักเติมคำว่าปากลงในช่องว่างนั้น การจุมพิตของจีซัสนั้นแฝงความรักทางเพศหรือไม่ ไม่เป็นที่ประจักษ์ในเอกสารเล่มใด แมรี่แม็กดาลีนได้ติดสอยห้อยตามองค์พระเยซูอยู่3 ปี ครั้นแล้วพระองค์ก็บอกแมรี่แม็กดาลีนและสานุศิษย์ทั้งปวง ให้ออกเดินทางจากกาลิลีไปสู่เยรูซาเล็มเพื่อฉลองเทศกาลพาสโอเวอร์ เมื่อล่วงเข้าประตูเมืองเยรูซาเล็ม กลุ่มผู้ติดตามก็เริ่มร้องเพลง โดยมีชาวเมืองยืนรอรับอยู่สองฝั่งถนน โฮซาน่าจงอวยชัยให้ผู้ที่มาในนามของพระผู้เป็นเจ้า แต่พวกเขาทั้งหลายมิได้คาดหมายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเบื้องหน้า ล่วงเข้าสัปดาห์เทศกาล แมรี่กับสานุศิษย์หญิงอื่นๆ วุ่นวายอยู่กับการเตรียมอาหารสำหรับฉลองวันพาสโอเวอร์ แม้ว่าสตรีจะไม่ได้ร่วมในอาหารมื้อสุดท้าย แต่พวกเธอก็อยู่ในบริเวณนั้นด้วย และแมรี่ก็คอยปฏิบัติจีซัสอย่างใกล้ชิดระหว่างเสวยพระกรยาหาร พองานเลี้ยงเสร็จสรรพ จานชามถูกเก็บชำระล้างเรียบร้อยแล้ว บางคำภีร์กล่าวว่าแมรี่ได้ติดตามจีซัสไปในการสวดมนต์และทำสมาธิในสวนแห่งเกสเทอมาเน่ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองได้สวดมนต์ภาวนาร่วมกัน จากนั้นกลุ่มผู้ถือดาบและกระบองก็ได้บุกรุกเข้ามาจับกลุ่มจีซัส พระองค์ทรงยินยอมอย่างสงบ พวกนั้นนำพระองค์ไปมอบให้แก่โรมัน แมรี่รู้ดีถึงความโหดร้ายทารุณของโรมัน จีซัสอาจถูกทรมานหรือแม้กระทั่งสังหาร และเธอก็ได้ล่วงรู้ว่าพระองค์ถูกตรึงกางเขน เธอรีบรุดไปยังกอโกธาที่ซึ่งจีซัสถูกทรมาน ตลอดช่วงเวลาเจ็บปวดรวดร้าวอันยาวนานจนสิ้นพระชนม์นั้นแมรี่ก็คอยเฝ้าอยู่ณที่นั้นคำภีร์คริสตประวัติกล่าวว่าเธอได้เห็นเขาฝังร่างพระองค์ลงในหลุมหินแต่วันนั้นเป็นวันซาบาตอีฟกฎหมายยิวห้ามการเยี่ยมเยือนศพในวันศักดิ์สิทธิ์นั้นเธอจึงต้องรั้งรอจนถึงเวลาที่ได้รับอนุญาต เธอไปถึงสุสานเพื่อจะพบว่ามันเปิดอยู่แล้วและร่างของจีซัสได้อันตรธานหายไปเสียแล้ว แมรี่คาดคิดว่ามีผู้มาบุกรุกสุสานเธอจึงร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศกเธอไม่รู้ว่ากำลังจะได้เผชิญกับเหตุการณ์สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์มนุษย์เพราะเมื่อเธอหันกลับมาก็ได้เห็นจีซัสยืนอยู่หากแต่ว่าเธอไม่รู้ว่านั่นคือพระองค์ จีซัสตรัสว่าน้องหญิงเธอร้องไห้ทำไมใครที่เธอกำลังมองหาอยู่แม้ว่าแมรี่จะใกล้ชิดสนิทสนมกับจีซัสเพียงใดกระนั้นเธอก็ไม่ได้ตระหนักว่าบุรุษนั้นคือพระองค์ตามพระคัมภีร์กล่าวว่านั่นคือความแตกต่างระหว่างจีซัสผู้คืนชีพกับจีซัสคนเดิม พระองค์ทรงเรียกชื่อของเธอพอได้ยินเสียงเธอจึงรู้ว่าเป็นพระองค์และกลากเข้ามาจากสวมกอดด้วยความปิติเป็นล้นเหลือ แต่จีซัสทรงห้ามไว้และมีรับสั่งว่าจงไปยังพี่น้องของเราและบอกพวกเขาว่าเรานั้นสืบทอดมาจากพระบิดาของเราและของเจ้าจากพระเจ้าของเราและของเจ้าแมรี่ปฏิบัติตามที่ได้รับบัญชาเธอประกาศแก่เหล่าสานุศิษย์ว่าข้าได้เห็นพระองค์และบอกถึงถ้อยคำที่พระองค์รับสั่งนั่นเป็นบทบาทสุดท้ายของแมรี่ที่มีปรากฏในไบเบิล แต่ในคัมภีร์โบราณจากอียิปต์มีระบุต่อไปว่าแมรี่ดำเนินการป่าวประกาศคำสอนของจีซัสอย่างเข้มแข็งต่อไปโดยไม่ได้หวาดหวั่นเหล่าโรมันเธอได้กลายเป็นผู้นำแห่งสานุศิษย์ของจีซัสในการเผยแพร่คริสตศาสนาสำหรับบั้นปลายแห่งชีวิตของแมรี่มีปรากฏในตำนานทองซึ่งเป็นหนังสือรวบรวมประวัติของนักบุญที่เขียนขึ้นในยุคกลางของยุโรปซึ่งได้กล่าวว่าแมรี่ได้ทำหน้าที่ของเธอต่อมาในดินแดนมาตุภูมิเป็นเวลา 14 ปีจากนั้นเธอจึงเดินทางไปอยู่ที่เมืองทามาไซในมณฑลโปรวองของฝรั่งเศสซึ่งเธอก็ได้ให้พรในสิ่งที่เหลือเชื่อคือพระราชินีที่ไร้รัชทายาทมานานปีจนสิ้นหวังได้ตั้งครรภ์และประสูติพระโอรสเมื่อผู้นำแผ่นดินทั้งสองพระองค์เปลี่ยนพระทัยมานับถือคริสต์แล้วราษฎรทั้งหลายก็พากันปฏิบัติตามหลังจากสำเร็จภารกิจแมรี่ได้ปลีกวิเวกไปอยู่ในพงไพรโดยมีเทพยดาปกปักรักษาอยู่นานถึง30 ปีในช่วงเวลานี้เธอได้สละทุกสิ่งที่เป็นของโลกเธอสละเสื้อผ้าและอาศัยผมที่ไว้ยาวปกคลุมเรือนกายเธอบำเพ็ญเพียรโดยไม่กินไม่ดื่มจนกระทั่งวันหนึ่งนักพรตคริสเตียนได้เห็นเทพยดานำเธอกลับมายังถ้ำพำนัก เธอบอกแก่เขาว่า ข้าได้รับใช้จีซัสมาตลอดบัดนี้ถึงเวลาที่ข้าจะต้องจากไปแล้ว จงไปเรียนท่านอาร์คบิชอปว่าให้ไปที่โบสถ์แกดเพียงลำพังแล้วจะพบข้าคอยอยู่ที่นั่น เมื่อท่านสาธุคุณไปที่โบสถ์ก็ได้เห็นวาระสุดท้ายของแมรี่ท่านได้กระทำพิธีทางศาสนาให้แก่เธอและต่อมาคริสตศาสนาก็ได้แต่งตั้งให้แมรี่แม็กดาลีนนั้นได้เป็นนักบุญ และนี่ก็คือประวัติของแมรี่แม็กดาลีน ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ